คุณผู้ชมคะช่วงหลังความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์และคนไข้ดูเหมือนจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจกันลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะคะพร้อมๆกับคดีฟ้องร้องแพทย์ที่เพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะมีความพยายามที่จะลดความเสียหายทางการแพทย์และเยียวยาผู้ที่ถูกกระทบนะคะด้วยการผลักดันร่างกฎหมายเพื่อที่จะเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขค่ะติดตามรายงานจากคุณสุจิตราสร้อยเพชรค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบุตรชายที่มีความผิดปกติทางร่างกายหลังคลอดเพียงไม่กี่วันและส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตมาจนถึงปัจจุบันเป็นจุดเริ่มต้นให้นางปริยนันท์ล้อเสริมวัฒนาประธานเครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์เรียกร้องความยุติธรรมและต่อสู้คดีมาตลอด ยี่สิบสาม ปีแม้ต่อมาศาลฎีกาพิพากษายกคำร้องคดีนี้ แต่ปริยนันท์ยังมีความหวังว่าการผลักดันให้มีร่างกฎหมายคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขมีผลบังคับใช้ในรัฐบาลนี้จะช่วยสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหายทางการแพทย์และลดปัญหาการฟ้องร้องแพทย์ในอนาคต
คือรัฐบาลคสชเนี่ยไม่มีการเมืองแทรก พี่มีความหวังสูงมากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับว่ากฎหมายฉบับนี้หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ผิดไปจากความหวังเดิมๆของประชาชนหรือไม่ก็อยู่ในมือของนักกฎหมายของประเทศแล้วค่ะ
แต่เชื่อว่ามันจะให้ผล ทั้งแพทย์เองกับผู้เสียหายเองใช่ไหม
คือจุดยืนของเราคืออยู่บนความถูกต้องตลอดอะเราไม่ได้คิดจะจะทำลายวงการแพทย์ เราไม่คิดจะเอาผิดกับแพทย์ ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ วินวินทุกฝ่าย
ร่างกฎหมายคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขเกิดจากการเรียกร้องของกลุ่มผู้เสียหายที่รวมตัวกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เพื่อขอให้มีกองทุนชดเชยความเสียหายจากการรักษาที่ผิดพลาด ที่ผ่านมาการเสนอร่างกฎหมายถึง สิบสาม ฉบับต้องตกไปและถูกหยิบขึ้นมาปัดฝุ่นอีกครั้งจากคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายหรือคปก.เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เสนอให้มีกองทุนเพื่อเยียวยาผู้ได้รับความเสียหายจากการรับบริการสาธารณสุขโดยไม่ได้มุ่งพิสูจน์หาความผิดของผู้กระทำและให้ศาลสามารถใช้ดุลพินิจในการบรรเทาโทษหรือไปลงโทษผู้ให้บริการสาธารณสุขกรณีที่ถูกฟ้องคดีอาญาข้อหากระทำการโดยประมาทเพื่อให้ผู้ได้รับความเสียหายได้รับการเยียวยาอย่างรวดเร็วเป็นธรรมและลดจำนวนคดีที่จะฟ้องร้องต่อศาล แม้แพทยสภาจะคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้เพราะกังวลเรื่องการถูกฟ้องร้องแต่หลายฝ่ายกลับเห็นว่าร่างฉบับนี้ยืดหยุ่นเป็นธรรมต่อทุกฝ่ายและมีกลไกเยียวยาที่เป็นรูปธรรม
แต่ว่าผมก็จะว่าร่างของคปกในดีหน่อยนะครับไปเพิ่มว่าถ้า กรณีความผิดทางอาญาเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่ได้มีการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนไปแล้วนะฮะหรือหมอ ต่างก็แล้วแต่มีข้อยกเว้นเนี่ยนะครับว่าว่า ได้ทำไปตามมาตรฐานทางวิชาชีพได้บรรเทาผลร้ายแรงแห่งคดีสำนึกในความผิดต่างๆก็แล้วแต่อันนี้เป็นเหตุที่จะลดโทษได้ซึ่งผมคิดเป็นทางออกที่ดี ซึ่งสอดคล้องกับระบบกฎหมายไทยนะครับ
ตัวกลไกในการที่จะช่วยเหลือ ผู้ที่เสียหายในการทางการแพทย์หรือบริการทางสาธารณสุขเนี่ยจะช่วยในการลดในเรื่องการฟ้องร้องเพราะว่ากลไกตรงนี้เนี่ยจะมีการชดเชยเบื้องต้นให้เงินเขาทันทีเลยนะคะแล้วก็มีคณะกรรมการที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในสหวิชาชีพนะคะมีตัวผู้เสียหายเนี่ยเป็นคณะกรรมการบางส่วนผู้แทนจากฝ่ายผู้เสียหายผู้บริโภคเนี่ยเป็นเป็นกรรมการอยู่ด้วยเนี่ยเรื่องมันจะจบเร็วนั้นจะได้ประโยชน์กับแพทย์ที่ไม่ต้องถูกดำเนินคดีเนี่ยในกระบวนการทางศาลตรงนี้จะช่วยได้มาก
สถิติการร้องเรียนของคนไข้ไปยังแพทยสภาแนวโน้มเพิ่มขึ้นหลายคดีนำไปสู่การฟ้องร้องต่อศาล ด้านหนึ่งส่งผลให้ความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์และคนไข้ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน ร่างกฎหมายฉบับนี้จึงเป็นความหวังที่หลายฝ่ายเชื่อว่าจะลดปัญหาการฟ้องร้องระหว่างแพทย์กับคนไข้ และหลายกรณีผู้เสียหายไม่ต้องการต่อสู้ในชั้นศาลเพียงแต่พวกเขาต้องการสร้างความชอบธรรมและได้รับเยียวยาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเท่านั้น สุจิตราสร้อยเพชร ไทย พี บี เอส รายงาน